สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าน้องพุทโธ ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ายักษ์ลงมาจากฟ้า ลงมาจากฟ้ามาสู่ก็ไอแดง ผีปอบก็มานำว่าสัน มาสู่กัน ยักษ์ก็บ่ยอม มาบอกเลขน้องพุทโธ เป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกับไปฟังจากปากน้องพุทโธพร้อมกันนะคะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กับพี่เบิ้งคลิปน้องพุทโธพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องพุทโธ
สวัสดีครับ
ไอ้แดงมาหาบ่น้องพุทโธ
มันมาหาแบบแนวนั่งสมาธิ
มาหายามนั่งสมาธิ
มาหานั่งสมาธิเอาน้ำแดงให้มันกินทุกมื้ออยู่มาหายามนั่งสมาธิ
โอ้มาหาน้ำยามนั่งสมาธิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บักลาฝันอยู่บ่ งวดนี่
มันมาหาแนวนั่งสมาธิบัดนี้มันมาเข้าฝันบักหล้า
โอ้ หลังจากนั่งสมาธิแล้วก็มาเข้าฝันบ่
มาเข้าฝัน
โอ้น้องพุทโธฝันจังไดครับเว้าให้ฟังแหน่
กะ ฝันว่าได้ไปหาของกะปอม
ไปคล้องกระปอม
ไปของกะปอม
ครับ
ไปปั่นรถจักรยานของกะปอม
โอ้บักลาฝันว่าไปของกระปอมไปปั่นจักรยานอ่ะเว้าต่อครับ
ไปปั่นจักรยาน
ครับ
มาสามคน
โอ้บักลาไปของกระปอมสามคน
ของกะปอมสามคน
ครับ
คนที่สามก็เป็นไอแดง
คนที่สามเป็นไอแดง
คนที่สามเป็นไอแดง
โอ้ไอแดงก็ไปของกระปอมนำ
ไอแดงก็ไปของกะปอมนำ
โอ้ ครับจังไดต่อบัดนี้ครับ
ตอนนี้บักหล้าก็ไปปั่นจักรยานไปของกะปอม
อืม
ของหม้องนาแหน่โรงเรียนแหน่
อืมครับครับ
ของหม้องป่าแหน่ทุกหม้องเลยที่มีกะปอม
โอ้ ได้บ่ล่ะ
ก็ได้หลายอยู่
อืม
ได้หลายจนนับบ่ถูกเลย เต็มเลย
โอ้เต็มถุงเลยบ่
เต็มถุง
ครับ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  จังไดอีกครับ
บัดนี้ก็ไปเฮ็ดกะปอมกิน
เฮ็ดกระป๋อมกิน
เฮ็ดกะปอมกิน
โอ้เฮ็ดกระป๋อมกินเฮ็ดจังไดล่ะกินบักล่ะ
กะ กะเฮ็ดกินลาบจั่งซั้น
เป็นลาบ
แล้ว
อืม
ไอ้แดงก็มาแนะนำสูตร
แนวใดอีก
แนะนำสูตรเฮ็ดกะปอมให้มันแซ่บ
เออแนะนำแนวใด
กะมันไอ้แดงก็บอกว่า เออ ใส่น้ำตาลห้าช้อน ใส่พริกสามช้อนแค่นี้
ใส่น้ำตาลห้าช้อน
ใส่พริกสามช้อน
ใส่น้ำตาลห้าช้อนใส่พริกสามช้อนบ่มันสิบอกเลขบ่เนาะ
อืม
<laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับจังไดอีกครับ
แล้วไอ้แดงก็กินจนเกลี้ยงเลย
ไอ้แดงก็กินคือกัน
กินคือกัน
โอ้ยบ่แม่นว่าสิกินแต่น้ำแดงแต่กินฮอดกระป๋อมตัวนี้
<laughs>
<laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จังไดอีกบักล่ะ
กะ ก็กินกินไปหมดเลยไอ้แดงมันกินได้หลายกว่าหมู่
โอ้ครับครับครับ
บาดนี่กินไปกินมาหมู่ก็แล่นหนีเบิด
หมู่บักลานั่น
หมู่บักลาแต่เฮ็ดกินอยู่หม้องใกล้ๆต้นไม้
อืมครับครับครับ
หมู่เห็นเห็นอิหยังตกมาใส่หัว
อิหยังอะตก
แต่หมู่ก็แนมขึ้นไปก็เห็นว่ามีผีปอบอยู่
โอ้
เทิงต้นไม้
มีผีปอบอยู่เทิงต้นไม้
มันจะกินตับหมู่บักลาหมู่บักลาก็เลยแล่นหนี
ครับ
บาดนี้ ยักษ์ บาดนี้ยักษ์ก็มาฆ่าผีปอบ
โอ้ยักษ์มาฆ่าผีปอบครับ
แล้วมันก็ผลักไอ้แดงหนีมันก็ว่าสิ่งบอกเลขเลย
ยักษ์นั่นบ่ผลักไอ้แดงหนี
ผลักไอ้แดงหนีว่าอยากให้ไอ้แดงบอกเลขก่อน
โอ้ ครับครับครับ
ผีปอบมันก็สิมาบอกเลขเวลาด้วยกันแต่มันฆ่าตายหมดเลยมันบ่ยอม
โอ้ยักษ์นั่นบ่ยอม
ยักษ์มันบ่ยอม
โอ้ยคือสร้างว่าแท้เนาะครับ
มันอยากให้เลขกันถือคนเดียว
โอ้ครับครับท่านผู้ชม บอกเลขตัวใดบักหล่าบอกแหน่
มันก็บอกมันก็บอกว่า หนึ่งหาว่าหั่น มันก็บอกว่าหนึ่งหาศูนย์
ครับ ยักษ์นั่นบ่บอก
ยักษ์มันมาบอก
ยักษ์อืมบอกหนึ่งห้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ จั่งใดต่อบัดนี้
หนึ่งหาศูนย์วัดนี้กุมารทองก็บ่ยอม
ไอ้แดงนั่นบ่
ไอ้แดงก็บ่ยอม
ครับมันเฮ็ดจั่งใด
มันกะมันกะลากว่ากะลามาขึ้นรถแล้วมันกลับปั่นรถจักรยานหนีคนเดียวเลย
โอ้บักหล่าได้ไปนำไอ้แดงบ่บัดนี้
ไปนั่นเพราะมันจับบักลามาเสียกไว้
ไผไผจับมัดเสือกไว้
ไอ้แดง
โอ้ไอ้แดงจับมัดเสือกขึ้นรถจักรยานบ่หรือจั่งใด
ขี่รถจักรยานแล่นหนีเลย
อืมครับครับครับ
มันปั่นเร็วแฮง
กุมารทองไอ้แดงน่ะเป็นคนปั่น
มันคนปั่นแล้วเพราะมันบ่ยอมกับยักษ์
โอ้มันบ่ยอมกับยักษ์
มันก็บ่อยากให้ยักษ์ได้เลขบอกบักหลาเหมือนกัน
โอ้ครับครับแต่ยักษ์นั่นซุก ไอ้แดงหนี ยักษ์มาบอก
ยักษ์มันคือไอ้แดงหนีมาบอกแทนถ้าไอ้แดงมันกะบ่ยอมมันกะสู้เหมือนกัน
สู้กัน
สู้แบบ ว่ารถจักรยานหนีลากบักหลาขึ้นบนรถเลย
โอ้ครับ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 
เพราะมันโตหน่อยมันบ่มีแฮงสู้
โอ้ยักษ์ตัวใหญ่บ่
ยักษ์มันโตใหญ่
อืมครับ จั่งใดอีกบาดนี้
บัดนี้ ผีปอบมันก็ว่าทันตาย
บ่ทันตาย
บัดนี้มันก็มาสู้กับยักษ์
อืม
แต่มันก็สู้แฮงยักษ์บ่ได้มันก็จับต้นไม้ฟาดผีปอบตายเลย
โอ้ผีปอบตายเนาะครับเนาะ ครับ ยักษ์บอกเลขตัวใดก่อนนะ
หนึ่งห้าศูนย์
บอกอีกนะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมเป็นเลขสามตัวเนาะ
เลขสามตัว
เป็นเลขสามตัวครับท่านผู้ชม ฝันมื้อใดนี่บักละ
ฝันมือคืน
เมื่อคืนนี่
มือคืน
โอ้ครับครับฝันเมื่อคืนนี่เด้อครับเด้อเลขตัวเก่าของน้องพุทโธนี่ก็ ยังอยู่ตัวเก่าบ่
ยังอยู่อยู่
ตัวใดก็เฮ้อบางหันเฮ้เป็น แปดห้าได้เนาะท่านผู้ชม
แปดห้า
แปดห้าครับห้าสามเนาะ
ห้าสาม
ครับบัดนี้ไอ้แดงมันก็ยังก็เอาบัก ใส่น้ำตาลห้าซ้อนผงชูรสสามซ้อนที่บ่
ใส่น้ำตาลห้าช้อนใส่น้ำตาลห้าช้อน
ครับอีหยังอีก
กับ ผงบักพริก
โอ้ครับครับครับ ใส่น้ำตาลกับบักพริกเนาะครับเนาะ ห้ากับสามกับตรงเลขตัวเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บักตาฟันยังอีกบ่นี่
กะ กะบักแดงมันกะลากบักกามันกะยันบักกะถีบเขาเฮียนเลย
โอ้ถีบเข้าไปในบ้าน
มันกะล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลย
โอ้บ่ให้ออกมา
งั้นได้ให้ออกมา
เป็นหยังคือบ่ให้ออกมา
มันอยากยักก็บอกเลขแล้วก็
โอ้มาย่าน <laughs> ย่านยักษ์มาบอกเลขยักษ์มาได้ใส่หูบ่
ยักษ์มันกะ มันกะกระโดดมาจากฟ้า
โอ้ยักษ์ลงมาจากฟ้า ยักษ์ลงมาจากฟ้ามาบอกเลข บ่ให้ไอ้แดงบอกเนาะ
มันว่าให้ไอ้แดงหรอก
อืมครับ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  เป็นเลขสามตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ บักลาก็นั่งสมาธิคู่มืออยู่บ่
นั่งคู่มืออยู่บาทที่นี่ไอ้แดงกับรถจักรยานไปสู่กันยักษ์
บ่
แต่มันกะชูแห้งยักษ์ก็ได้ยักษ์ก็เลยเตะมันลอยไปไกลๆเลย
โอ้ครับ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 
พยักษ์มันลูกหูที่เอาโตบักลาไปซ่อน
โอ้ครับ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 
บักลากะไปใช้อะไรแล้วก็ติดอยู่ในหัน
ติดอยู่ในไส
ติดอยู่ในเฮียนที่ไอ้แดงมันเอาบักลาไปซ่อน
โอ้ครับครับครับ ครับขอบคุณน้องพุทโธหลายๆเนาะที่ให้แนวทางดีๆแต่ บ้านเลขที่นี่บ่ต้องเอาดอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ้านเลขที่ ว่าหูด้วยซ้ำ
อืมครับครับครับ เอาแค่ตัวเลขหนึ่งห้าศูนย์กับเลขตัวเก่านี่แหละครับ เพื่อบ่เป็นการหลายตัวเนาะครับเนาะ แล้วก็สิให้น้องพุทโธนั่งสมาธิเบิ่งอยู่นั่งให้เบิ่งในเด้อสมาธิเด้อ เดี๋ยวอันสิให้นั่งสมาธิให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวมือใหม่พุ่นละ ครับ ก็ขอขอบคุณน้องพุทโธหลายๆที่ให้แนวทางดีๆครับผม
มื
มาเลี้ยงงัวบ่บักละ
อนี้มาเลี้ยงงัวนั่งว่าทันใด
โอ้ครับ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  มาเลี้ยงงัวกับพ่อเนาะ
เลี้ยงงัวก็พอ
ครับครับครับ อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่รบกวนครับ
ค่ะทองมีสามดาวก็สิขอบขอขอบคุณน้องพุทโธหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวทองมีสามดาวก็จะเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะ น้องพุทโธว่า ยักษ์มาบอกเลข ลงมาจากฟ้าลอยลงมาจากฟ้า มาบอกเลขมาสู่กับไอ้แดง ญาติกันบอกเลขว่าสัน ญาติมันบอกหนึ่งห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ และเลขตัวเก่าของน้องพุทโธกับแปดห้า แปดห้าห้าสามห้าสาม ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดกพหกห้าเนาะค่ะเนาะ ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ